นี่ นี่ครับ นะน็อตวรฤทธิ์ฮะโอ้โหเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับคนนี้ นะดาราผู้ที่ว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์นี่เขาตั้งรูปโปรไฟล์ไว้เลยนะ นี่แอดมินต้องออกมาเชียร์เขาสุดฤทธิ์แหละครับตอนนี้ นะฟาดฟันกับไอ้พวกสามกีบล้มเจ้าตอนนี้ไม่กลัว ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ นะ แอดมินก็เข้าไปส่อง Facebook ของเขาเนี่ยเขาก็แบบโอ้โห นะรักสถาบันชัดเจนเลยเขาก็มีการแชร์เกี่ยวกับว่า ในหลวงเนี่ยไปตั้งเต็นท์ตั้งอะไรให้พวก จิตอาสาเนี่ยนะครับ น็อตวรฤทธิ์เขาบอกอ๋อทรงพระเจริญเลยแหละนะ นี่ฮะดาราแบบนี้ต้องสนับสนุนครับ ใจถึงอย่างนี้ ใจถึงอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันถึงเวลาแล้วที่ต้องจะคอเอาแบบนี้ ออกมาปกป้องสถาบันครับมีแต่เจริญรุ่งเรืองฮะ นะใหญ่ต้องกลัวอะไร นี่ จะแบนเหรอมึงจะแบนเหรอมึงก็มาดิครับใครจะแบนน็อตมึงก็มาดิครับมึงรายการไหนมึงจะแบน มึงก็เอาประกาศตัวมาชัดเจนเลยว่ามึงเป็นพวกชังเจ้าล้มเจ้าอ่ะมึงก็ประกาศเลย นะเดี๋ยวประชาชนเขาจะได้เลือกถูก ไอ้สามกีบมันก็แบนกันไปทั่วแบนเลอะเทอะแบนไร้สาระ นะฮะแบนตั้งแต่อ้ำและใครไปฉีดซิโนแวคมันก็แบนไปหมดอ่ะ นะ ตอนนี้เหมือนแบบว่าเหมือนอยู่ภายใต้อิทธิพลของไอ้พวกสามกีบอ่ะ ใครไม่เห็นด้วยกับไอ้พวกสามกีบนะจะต้องโดนแบนจะต้องโดนไล่ออกพิธีกรจะต้องโดนนั่นนะ เหมือนอยู่ใต้อุ้งตีนของไอ้พวกสามกีบอ่ะ นะ เออ พฤติกรรมอันธพาลแบบเนี้ย ดาราเขา จะไม่ทนแล้วครับดาราไม่ทนแล้ว นะน็อตบอกน็อตไม่ทนแล้ว มึงบูลลี่ดารานักใช่ไหมมึงบูลลี่มาเลยตอนนี้มีสชอแล้วไม่กลัว นะฮะ เออก็แนะนำนะครับทั้งพี่โจ นะพี่โจเรื่องพูดเรื่องไอ้เรือลำเดียวกันเนี่ยไอ้พวกสามกีบนี่ก็ดิ้นกันใหญ่เลยแหละโอ้ไม่ได้เรือลำเดียวกันหรอกเป็นเรือไททานิกเป็นเรืออะไรเอาไปล้อเลียนกันเป็น ไปล้อเลียนถึงเป็นเรืออสุพรรณหงส์อีกต่างหากไปล้อเลียนถึงนู่นสถาบันอีก นะ ออกมาคอเอาเยอะๆครับ ออกมาปกป้องสถาบันเยอะๆเลือกข้างไปเลย นะ จะเอาไหมสถาบันอ่ะจะเอาไหม เออ ดาราที่ชังสถาบันกับดาราที่รักสถาบันเอาไหน เออประกาศตัวไปเลยครับเวลานี้มันถึงขั้นนี้แล้ว มันบีบให้ดาราคนนั้นคนนี้ต้องคอเอาคอเอามึงอยากคอเอานักใช่ไหมได้ เดี๋ยวมึงจะหนาว นะเดี๋ยวมึงจะหนาวไอ้พวกสามกีบเดี๋ยวมึงจะหนาวเดี๋ยวเขาอุตส่าห์อยู่เงียบๆเขาอุตส่าห์อะไร นะ เออ ให้ชีวิตเขามีปกติสุขหน่อยไม่ได้ เนี่ยไปบีบบังคับพี่ตูนไปบีบอะไรเดี๋ยวมึงจะหนาวไอ้พวกสามกีบ หนาวเพราะอะไรเดี๋ยวมึงจะโดนฟ้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะไอ้พวกผู้จงผู้จัดอ่ะเขาเขารู้หมดแหละครับ นะ เออใครกล้าไล่น็อตอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราได้รู้เลยว่าเป็นพวกสามกีบเดี๋ยวไอ้มินจะด่าให้เลยเดี๋ยวจะเป็นพวกด่าพวกรายการล้มเจ้าอ่ะนะก็ประกาศตัวมาชัดเลย นะครับ นะ เออสนับสนุนพี่น็อตนะฮะแล้วก็พี่โจ นะครับ นะ ฟ้องไอ้พวกสามกีบมันเลยครับเอาให้มันหมดตัวไปเลยฮะ นะไล่แบนไล่บูลลี่คนอื่นดีนักนะ เออ ดาราเขาไม่ทนแล้วครับน็อตเนี่ยแหละของจริงเนี่ยเอาสิเอาเอาสิ มึงจะเล่นกับสถาบันเหรอมึงเอามาสิ ฮะไอ้พวกดาราชังเจ้า ฮะ มึงคิดว่าจะอยู่บนแผ่นดินนี้โดยที่มึงด่าเจ้าด่าสถาบันได้เหรอ เออมึงก็ลองดูมึงก็ลองดูไอ้พวกสามกีบชังเจ้าไอ้พวกดาราชังเจ้าทั้งหลายนะมึงรีบย้ายประเทศออกไปเลย นะครับเห็นบอกมีอะไรนะทัศดินอะไรย้ายไปไปแล้วมึงรีบไปเลยมึงรีบไปเลย นะ เออใครไม่เอาเจ้าไม่เอาสถาบันใครจะล้มสถาบันเนี่ยใครชังชาติเนี่ยมึงรีบออกไปให้หมด นะแผ่นดินจะได้สูงขึ้น